สวัสดีค่ะ เพื่อนๆส่งรูปมาให้ทำให้ดูนะคะ เป็นแนว ปกบัวนะคะ ปกบัวแหลม ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสาบแบบต่อตลอดแนวนะคะ กระดุม เป็นชุดเดรสทรงหลวมนะคะ ทรงเอ กระเป๋าข้าง2ใบ แนวแขนจะเป็นประมาณ3ส่วน ทำอยู่ที่ XL นะคะ อก 40 นิ้ว มาทำกันเลยค่ะ แม่แบบช่างก๊อปมาเลยนะคะ หน้าหลังแขน XL อยู่ที่ EP 170 นะคะ เพื่อนๆไปก๊อปแม่แบบเสื้อมาได้นะคะ เป็นงานปิดเกล็ดครึ่งไหล่ ปิดวงแขนปรับไหล่เรียบร้อยนะคะ เสื้อไม่หงายหลัง ก็มีหน้าหลังแขนเลยนะคะ ช่างลงไว้ตั้งแต่ไซส์ S อก 34 นิ้ว จนถึง 5XL นะคะ อก 48 นิ้ว ตั้งแต่ EP ที่ 167 นะคะ จนถึง EP ที่ 174 เพื่อนๆก็แม่แบบออกมาได้เลยนะคะ เป็นชุดเดรสความยาวปิดเข่า หรือความยาวแล้วแต่ต้องการนะคะ ถ้าปิดเข่าเนี่ยก็จะประมาณ จากเส้นเอวก็ประมาณ 22 นิ้ว ปิดเข่านะคะ จากเส้นเอวเนี่ย ตีมาเลยค่ะ จากเอวลงมา 22 นิ้วนะคะ ปิดเข่า ถ้าเหนือเข่าก็ประมาณ 18-19 ได้ในจุดนี้นะคะ เป็นชุดเดรสหลวมๆ แต่ไม่บาน สะโพกเนี่ย แม่แบบเนี่ยบวก8ใช้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องบวก4จะฟิตไปนะคะ คือสะโพกเนี่ยสบายๆ ตามแม่แบบเนี่ยใช้ได้เลย อันนี้วัดค่ะ 28 เซน ตรงชายก็ 28 เซนค่ะ เท่ากัน ได้แล้วก็ตีตรงๆมาก่อนค่ะ จะทำ A บานประมาณ 3 เซน เข้าเอว 1 เซน ตีมาเลยค่ะ ถึงเส้นนี้เลยนะคะ ตรงชายถ้าบานไม่มากไม่ต้องขึ้นก็ได้ค่ะหรือถ้าขึ้นก็ครึ่งเซนนะคะเพราะว่าบานไม่มาก ได้แล้วเราก็ปิดเกล็ดไหล่ค่ะ ทีนี้ถ้าอย่างเงี้ยจะวางยากนะคะเราก็จะ ตัดออกด้านข้างนะคะเพื่อให้เขาแบบเรียบนะคะจะได้วางง่ายๆ แต่ถ้าเป็นเพื่อนๆต้องการบานก็ แยกลงไปข้างล่างได้เลยค่ะถ้าต้องการบาน อันนี้ตัดมาเลยค่ะที่เส้นเอว แล้วก็ตัดขึ้นมาที่อกสูง แยกเรียบนะคะ เนี่ยให้เขาเรียบเลย ตรงวงแขนยังไม่ต้องปิดนะคะ ได้ในจุดนี้จากจุดที่เราแยกเนี่ยค่ะแบ่งครึ่ง เอาเส้นล่างเป็นเกณฑ์นะคะ ขึ้นมาที่เส้นอกเลยค่ะ ด้านข้างมีกระเป๋าข้าง2ใบ จากเส้นเอวนะคะ ลงมา1นิ้ว5นิ้วครึ่ง เป็นกระเป๋านะคะกระเป๋าข้าง เขาก็ความลึกอยู่ก็อยู่ประมาณ12นิ้วจากจุดนี้นะคะ12นิ้ว ความกว้างก็ประมาณ6นิ้ว ก็จากเส้นปากกระเป๋านะคะเหนือขึ้นไปประมาณ3เซนก็ได้ค่ะก็โค้งมา ตรงนี้ก็ลงมาประมาณนิ้วครึ่ง ตรงนี้6นิ้วนะคะ ความลึกก็12นิ้ว กระเป๋าข้าง ปิดวงแขน ถ้าอย่างเงี้ยวางตัดได้นะคะ เนี่ยวางตัดได้เลย แขน3ส่วน 3ส่วนประมาณ38 38ก็15นิ้วนะคะ เป็นประมาณ3ส่วน อันนี้ก็ตีตรงๆมาค่ะ ถ้างานขายก็เข้ามา2เซน จากจุดนี้นะคะ2เซน ใช้ไม้โค้งค่ะ เราไม่เอาตีตรงอย่างนี้นะคะเขาจะเข้ามานิดนึง ถ้าตีตรงเนี่ยเขาจะแข็งไปจะเข้ามาประมาณเซนหนึ่ง แขนเรียบร้อย ความยาวชุดด้านหลัง ใช้จับตรงเส้น อกเป็นเกณฑ์นะคะ เพราะถ้าแยกอย่างเงี้ยตรงเส้นเอวเขาจะไม่ตรงกัน เราใช้เส้นอกเป็นเกณฑ์ แล้วก็ไล่มาค่ะ ตรงสะโพกเหมือนกันค่ะ ในจุดนี้นะคะ เท่าไหร่ 26 วัดมาค่ะ เท่ากัน 26 ตีเป็นตรงๆลงมาก่อนค่ะ ด้านหน้าเราทำทรง A อยู่ที่3เซน ด้านหลังเหมือนกันค่ะ3เซน จากจุดนี้นะคะ เอวเข้า1เซน เท่ากับด้านหน้านะคะ แล้วก็โค้งมาเลยค่ะ ตี ขึ้นมาเลยค่ะ ที่เส้นหน้าท้องนะคะสะโพกเล็ก เป็นงานทบหลังนะคะ ทบด้านหลัง ตอนนี้มาดูในส่วนของคอ สาบจะใช้อยู่ แนวนี้สาบจะใหญ่นิดนึงนะคะ ถ้าเป็นเสื้อก็จะ3เซนอันนี้เป็นชุดเดรสเราจะใช้อยู่ที่4เซน จากเส้นกลางนะคะวัดออกมา2เซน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  จากเส้นกลางนะคะวัดเข้า2เซน วัดออก2เซน ได้แล้วก็ตีมาค่ะเป็นสาบ ไซส์ XL นะคะ ข้างคอเซนครึ่ง จากจุดนี้นะคะ ความลึก5เซนจากปุ่มคอนะคะ ตรงสาบเนี่ยตีตรงๆ ใช้ นกแก้วนะคะเราจะโค้งนิดนึง เราไม่เอาเป็นเส้นตรงนะคะถ้าตีตรงเนี่ย จับแบ่งครึ่งก็ลงประมาณ1เซนนะคะ จุดเนี่ยตีตรงๆลง1เซน เข้าปกก็จะเข้าอยู่ในจุดนี้นะคะ เม็ดกระดุม จากจุดนี้ลงมา1เซนครึ่ง เป็นเม็ดกระดุมนะคะ จากจุดนี้ลงเซนครึ่งก็เป็นเม็ดกระดุม อันนี้ตัดต่อนะคะเป็นสาบ คอหลัง อันนี้เราวัดคอหน้าไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะสร้างปกตั้งใส่วัดหรือไม้บรรทัดก็ได้นะคะ13เซน จากจุดนี้นะคะ คอหลัง จับจุดข้างคอเป็นเกณฑ์ค่ะ ได้แล้วก็ติ๊กไว้ ลง1เซนค่ะจากปุ่มคอหลังลง1เซน วัดคอหลังไว้ค่ะ9เซนครึ่ง ตอนนี้เรามาสร้างปก อันนี้ถ้าจะก๊อปก็ ถ้าอยากจะเรียบนะคะก็ย้ายมาที่ตรงนี้ได้นะคะ เส้นที่ปิดวงแขนนะคะ แต่อันนี้ก็วางตัดได้นะคะ ปกบัว เป็นบัวแหลมนะคะ ตี ตรงๆมาค่ะ ตีเป็นฉากตรงๆขึ้นมาค่ะ คอหลัง9เซนครึ่ง วัดมาค่ะ9เซนครึ่ง คอหน้า13เซน วัดมาค่ะ13เซน จากจุดนี้นะคะ13เซน ได้แล้วก็ตีเป็นฉากขึ้นมาเลยค่ะ4เซน อันนี้คือด้านหลังนะคะด้านหน้า จากมุมเนี้ย4เซน3เซนครึ่ง เราใช้ส่วนที่โค้งที่สุดนะคะวาง เราจะทำปก ด้านหลังเนี่ย3นิ้ว จากจุดนี้นะคะ3นิ้ว ด้านหน้า4นิ้ว จากมุมนี้นะคะ4นิ้ว เป็นบัวแหลม จากมุมนี้นะคะ2นิ้ว ถ้าไม่ชอบแหลมก็เนี่ยไล่ขึ้นมาได้เลยนะคะเนี่ยถ้าชอบแหลมมากก็ลงมาได้เลยนะคะอันนี้2นิ้ว ถ้าเวลาสร้างปกที่มีโค้งๆเนี่ยเราต้องมาขึ้นคอนะคะเพราะว่าปกเขาจะเกิน เราลองมาขึ้นคอดูค่ะ ได้แล้วก็ติ๊กไหล่ไว้นะคะ คอหลัง9เซนครึ่ง ต้องเช็คนะคะไม่นั้นเดี๋ยวเวลาทำเสร็จเนี่ยจะเสียเวลา แล้วก็ลองดูค่ะ ด้านหลังเป็นตั้งนะคะบัวแหลมตั้ง ก็ประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆส่งแบบมาให้ทำให้นะคะ วิธีตัดก็ตัดตรงนี้ออกไปได้เลยค่ะ สาบด้านหน้าเนี่ยเผื่อผ้ามาได้เลยนะคะ ประมาณ3 นิ้ว 3 นิ้วครึ่งเนี่ย แล้วก็พับ ต่อตรงนี้เสร็จก็พับ ตัดกาว1ชิ้นนะคะถ้าผ้าบาง พับเข้าไป คอก็ใช้เป็นผ้าเฉลียงหลบได้เลยนะคะ ก็เรียบร้อยค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะขอบคุณค่ะ